ไปประชุมไม่ทันแน่เลยอ่ะ แดงทุกเส้นเลยอ่ะ
อาจจะทัน ลองทางนี้
Let's go.
ทันเวลาพอดีเลยอ่ะ
ดื่มแบรนด์ทุกเช้า เปิดวัน เปิดแบรนด์
ซอลเฟล็กมี hypertonic salt เกลืออณูเล็กช่วยลดกลิ่นปาก เกลือตัวจริงเคลียร์กลิ่นปากนะครับ
งานเสร็จแล้ว
โฟมอสโอเมก้ามี DHA เพิ่มขึ้น 60% โอเมก้า 369 ผสมได้อาหาร PDX
ไอ้แม่ครับ
โฟมอสโอเมก้า 369
หมุนเงินไม่ทันจะปรึกษาใครดี
สมหวังสมหวังสมหวังเป็นรถเป็นสตางค์สมหวังไว้ใจได้ สมหวัง
จำเป็นต้องใช้
ไว้ใจสมหวัง
02 123 4000
อะไรที่ผ่านตาลูก ต้องผ่านตาแม่ก่อนเสมอ เดียเลือก Kodomo Head to Toe Care Bears อ่อนโยน ไม่ระคายเคืองตา ปกป้องผิวด้วยพลัง Double Biotics ให้ลูกได้แต่สิ่งดีๆ ในทุกๆวัน
นี่ปันดี สวัสดีวันคูโอ้วันเพนและยันนี้เป็นวันรวย วันนี้ขอสวยได้ไหมจ๊ะจะวันมันๆหรือวันพังๆก็ happy จ้ากับสินค้าปังๆอีกเพียบเลย เจอดีที่มิสเตอร์ DIY ช็อปได้ทุกวันครบเพื่อทุกคน
ขอเซลฟี่ด้วยได้ไหมคะ ฮะท่ามาอีกแล้ว
สนุกซ่ามิรินดารับจบ
แพงจัง ยาสีฟันที่ช่วยลดเสียวฟันอะใช้แป๊บๆก็หมด
ใช้เทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟันสิช่วยลดเสียวฟันได้ดีในราคาที่ไม่แพง หลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบ 6 เดือนเลยนะคะ ช่วยลดเสียวฟันที่แสนประหยัดต้องเทพไทยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
โลตัส กรอบ อร่อย ทุกที่ ทุกซองโลตัส
I'm gonna have myself a real good time.
ใหม่ Dove Amino Bond Repair ช่วยฟื้นบำรุงผมที่ถูกทำลาย เชื่อมพันธะเส้นผมให้ผมดูแข็งแรงจัดทรงง่าย ใช้ชีวิตให้เต็มที่กับที่สุดแห่งการช่วยบำรุงจาก Dove
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะมันเผ็ด
ปตท.สผ.มุ่งมั่นสร้างความมั่นคงทางพลังงาน เพื่อเป็นพลังให้ทุกพลังฝัน
เป็นพลังของพลัง
ตรงนี้มีความหวัง
เป็นพลังของพลัง
ให้ชีวิตมีความหมาย
พลังที่มั่นคงไม่หวั่นไหว
มุ่งเพื่อท้าทาย
เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ ฝันของเรา
40 ปี ปตท.สผ.
สูตรที่ดีที่สุดจากคอลเกต คอลเกตโททอลสูตรใหม่ ช่วยจัดการต้นตอปัญหาสุขภาพช่องปากได้ดีขึ้น 3 เท่า 100% ของผู้ใช้มีสุขภาพช่องปากดีขึ้น ใหม่คอลเกตโททอลช่วยปกป้องคุณจากปัญหาก่อนที่จะเกิด เด็กยุคนี้ไม่หยุดอยู่กับที่ เสริมเขาด้วย HiQ S Cool ให้ทุกก้าวของเขาได้ทำมากกว่าที่คิด ใหม่ไปโรงเรียนกับ HiQ S Cool.